ครับวันนี้จะแนะนำการทำต้มแซบกระดูกหมูนะครับ ก็มาดูส่วนผสมกันนะครับ ส่วนผสมก็จะมีกระดูกหมูนะครับ จะมีมะนาว ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็พริกผมใช้พริกสดแล้วก็พริกแห้งด้วยนะครับ แล้วก็จะมีมะเขือเทศเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด อันนี้ก็จะมี หอมแดงนะครับ แล้วก็กระเทียม อันนี้เป็นข่าตะไคร้นะครับ จะมี มะนาวด้วยนะครับ ส่วนผสม อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีเกลือนะครับ อันนี้เป็นผงปรุงรสนะครับ ผง ทำน้ำซุปอะครับ แล้วก็ น้ำปลา พริกป่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำกันเลยนะครับ ครับ หลังจากต้มน้ำให้เดือดแล้วนะครับ ก็ใส่ ข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมลงไปนะครับ พริกนะครับ เกลือผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยกระดูกหมูนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดนะครับ ครับพอเดือดแล้วนะครับ เราตักฟองออกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วผมจะใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ใบมะกรูดลงไปด้วยเลย ตามด้วยผง น้ำซุปนะครับ เสร็จแล้วผมจะปล่อยให้เดือดนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เพื่อให้ กระดูกหมูมันเปื่อยนะครับ ครับก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เปื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันต่อนะครับ นี่เราใส่น้ำปลา นิดนึงนะครับ แล้วก็ ผักชีฝรั่งแล้วเราปิดไฟเลยนะครับ ตามด้วยพริกป่น แล้วก็มะนาว ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟเลยครับ ลองทำดูนะครับ